ลังนะคะ ก็ขายหลายที่นะคะ ขายที่ บ้านใหม่ด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ให้ดูกระเทียมนะคะนี่เป็นกระเทียมและหอมหมดเลยนะคะ นี่คือกินที่บ้านเองนะคะ <laughs> ถ้าขายได้ก็ต้องกินจริง ถ้าไม่งั้นไม่รู้ว่าอะไรที่ลูกค้าใช้ไม่ใช่หรอกเราจะไม่เห็นคุณค่าของของว่าอะไรที่เราต้องการ กระเทียมนะคะงอกก็ปลูกได้นะคะ <laughs> งอกก็เอาไปปลูกบ้างอะไรบ้างอันนี้จ้ะ บอกว่าขายยังไงใช่ปะ นี่กระแทะเขาเรียกว่ากระเทียมพม่าแพงมากกระเทียมกีบเล็กบอกเลยราคาแบบ ถ้าแกไปช่วยแม่ฉันขายของนะฉันบอกเลยตักกันมันมืออะ <laughs> แบบลูกค้าแบบนี่ค่ะอันนี้ค่ะตอนเช้านี่แบบว่าคุยไม่ได้อะเพราะว่าแบบแน่นมากลูกค้าแบบตักตุ๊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 กใส่ถุงเลยนะแล้วแม่ชอบมากมะขาม40 กิโลเหลือแค่นี้5 กิโลนี่ไม่ถึงกิโลนะ แม่เอามาให้กิน ลังนี่คือเอามาลังนี้บอกก่อนนะคะลังนี้เอามาจากว่าบ้านทำบุญบ้านนะคะโปรโมท เขาใจเวลาแกต้องช่วยฉันก่อน มะขาม เพราะว่าฉันง่อยเด็กในบ้าน ง่อยกินอ่ะ อันนี้คือเอามาไหว้พระเลี้ยงพระเมื่อตอนปีใหม่แต่จริงๆแล้วไม่ยกแหลกเข้าบ้านแบบนี้ก็จะให้เวลางานบวชพี่ก็เอาแหลกพวกนี้ไปทั้งแหลกเลยยกแหลก ขายยากไหม คือแม่จะบอกว่าถ้าจริงๆร้านอื่นเขาก็จะเก็บเช้าใช่ปะคะแต่ถ้าแม่ค่ะถ้าคุณแม่เราก็จะขายเลยไปสักเที่ยง ถึงจะเก็บเที่ยงก็จะได้แม่ก็จะบอกว่านั่งอีกสัก 2-3 พันนั่งแบบว่าขายไปอีกสัก 2-3 พันให้กลับบ้านจะได้ตีทุนขึ้นมาแล้วก็ไปขายต่อ เงินหมุนเวียนใช่ปะ เยอะมาก ขายเยอะมากค่ะเป็นคือเงินมันจะไปอยู่กับของที่ร้านอย่างเช่น หอมกระเทียมเป็นกระสอบรับมา200อะไรอย่างเงี้ยส่งอะไรแบบเนี้ย <laughs> ราคาจะถูกคือแต่เคยถามว่าเคยไปรับกะเพราจากสวนไหมเริ่มแรกๆเนี่ยรับจากสวนลองไปสวนดูแล้วก็ ราคาไม่ต่างมากเพราะว่าสวนก็ให้ราคาเท่านี้แล้วของที่ออกยากคือผักสดผลไม้เนี่ยก็ออกไม่ยากนะผลไม้ออกง่ายผลไม้มะขามเนี่ยนะมะขามเทศแคบหมู แม่ขายแคบหมูนะแต่ถุงใหญ่คือลูกค้าซื้อแล้วคุ้มบางทีวันเลนไทน์ก็ขายดอกกุหลาบบ้างอะไรบ้างถ้าที่เห็นที่เป็นดอกกุหลาบนั้นแผงกลางถ้าแผงริมหลังจะเป็นโต๊ะเหล็กนะยาวๆเลยนั้นคือของแม่ที่น้าก็ออกเหล็กให้แม่อยู่ไปขายหน้าบ้าน ขายหน้าบ้านก็คือว่าหอมกระเทียมเนี้ยคือพูดง่ายๆเลยนะ พูดกันตรงๆพูดกันง่ายๆเลยง่ายๆเลย อย่างกระเทียมเนี่ยนะสักกำมือหนึ่งนะใส่ถุง5 บาทขายใช่ไหมแต่แม่เราขายมันไม่ได้เพราะว่า อะไรเพราะว่ามันแพงไงคือแบบว่าเอาบ้านเรากินเยอะอะแม่เราเข้าใจแบบนี้นะแม่เราเข้าใจว่าคนที่เอาไปอะคือมันไม่ได้รสกระเทียมเลยอะแต่ต้องซื้อไปเพราะว่าไม่มีตังค์อยากตำน้ำพริกใส่กระเทียมนิดเดียวมันจะไปอร่อยอะไร เห็นแม่ทำกับข้าวเป้าหนักเครื่องแล้วที่เราใฝ่ฝันคือถ้าเรามีที่นะมีที่มีทางนะเราเปิดร้านอาหารครัวกันเองนะ ครัวเพื่อนกันนะไม่ต้องใช้ของดีแต่จะบอกให้ของดีเป็นหนึ่งในทางเลือกไหมไม่ใช่อย่างเดียวของเนี่ย ฉันจะบอกของที่ค่อนข้างแม่ฉันไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตแบบสดๆไงแบบสดๆแล้วสั่งอะไม่ได้ไงเขาจะเวลารอตายก่อนค่อยกินได้จะรสชาติเสียหน่อยหรืออะไรแบบเคยกินรสชาติสุขภัตตาคารใช่ปะล่ะแบบนั้นไม่เคยกินมันแพง น้ำพริกเผาก็คือลุงเจี๊ยบลุงเจี๊ยบนี่ขายน้ำพริกเผามีโรงงานทำน้ำพริกเผาไงแกก็ซื้อได้มีน้ำพริกที่ลุงเจี๊ยบนี่ก็เพื่อนแม่เพื่อนสนิทแม่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนรักกัน <laughs> ก็มีน้ำพริกของลุงเจี๊ยบด้วยจะเวลาพักนี้หนูดัง <laughs> อะไรอ่ะ แล้วจะเวลาว่าลูกลุงโง่เพราะว่าเรียนมหาลัยอีเขาจะไม่อีควายโง่